สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็เบื่อข้าวเบื่อน้ำแล้วฉันก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวดอกจ้าก็นึกอยากสิเป็นเด็กเส้นกับเขาจักวันหนึ่งนั่นแหล้วฉันน่ะแต่ว่าก็เป็นได้แค่เส้นขนมจีนเท่านั้นแหล้วจ้า <laughs> ก็พอดีว่ามีปลาทูอยู่ในตู้เย็น2เข่งนั่นแหล้วจ้ะแม่ฉันก็ซื้อไว้หม้อจิ2อาทิตย์ได้แล้วมั้งไอ้ฉันก็กลัวมันจิเน่าก่อนวันนี้ก็เลยว่าจิเอาออกมาทำน้ำยาปลาทูนี่แหล้วจ้ะเมื่อเช้านะฉันก็เลยไปโบกรถกับข้าวก็ได้เส้นขนมจีนมาตอนแรกก็ว่าจะไปซื้อลูกชิ้นปลามาใส่ดาพอให้มันมีตอนจักหน่อยนั่นแหล้วแต่ว่าลูกชิ้นปลาก็หมดอีกแล้วก็เลยได้ตีนไก่มาแทนนั่นแหล้วจ้ะวันนี้ก็เลยจะได้เป็นเมนูน้ำยาปลาทูใส่ตีนไก่นั่นแหล้วเนาะพอแต่ค้างน้ำค้างท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะฉันก็ไปหานี่แหล้วสมุนไพรหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แล้วจ้ะเสร็จแล้วนี่ก็มาหากระชายกระชายนี่นะแม่ฉันก็เอาออกจากกระถางไว้ก็ว่าจะเอาไปปลูกแต่ว่าก็ยังไม่ได้ฤกษ์ได้ยามปลูกจักทีพอได้เครื่องมาแล้วทีนี้ก็มาทำการล้างให้มันสะอาดแล้วก็เอามาทุบๆเพื่อที่จะเอาไปต้มนี่แหล้วจ้ะก็มีเพิ่มเติมมาก็จะมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนี่แหล้วจ้ะพอแต่น้ำเดือดแล้วก็เอาทุกอย่างลงไปต้มเลยแล้วทีนี้ก็โรยเกลือลงไปจักหน่อยนึงน้ำต้มเริ่มหอมแล้วก็ยังค่อยใส่ตีนไก่ลงไปจ้ะตีนไก่ก็เอาไปล้างเกลือให้มันสะอาดๆก่อนเด้อมันถึงจะไม่คาวแล้วทีนี้ก็ตามด้วยปลาทูลงไปแค่3ตัวนี่แหล้วจ้ะอีกตัวนึงฉันที่จงไว้ทำป่นวันหลังจ้ะแล้วระหว่างที่รอให้เนื้อสัตว์กับผักสุกแล้วทีนี้ก็มานั่งหั่นผักเตรียมไว้จะกินกับขนมจีนนี่แหล้วจ้ะวันนี้ก็จะมีแค่หัวปลีนี่แล้วก็หาเก็บในไร่ในสวนนี่แหล้วจ้ะไม่ต้องไปหาซื้อผักกะอื่นให้มันยุ่งยากดอกมีแค่ไหนก็กินแค่นั้นจ้ะพอแต่ปลาทูสุกแล้วทีนี้ก็ตักปลาทูกับเครื่องออกมาก่อนจ้ะตีนไก่นะก็ต้มต่อไปก่อนจ้ะเพราะว่ามันยังไม่ทันเปื่อยดอกเพราะว่ามันเหนียวเนาะก็ต้องใช้เวลาต้มนานกว่าหมูจักหน่อยนั่นแหละจ้ะหัวกับหางปลาทูนี่ก็ไม่ค่อยสมานฉันท์กันดอกจ้ะก็ไปกันคนละทิศคนละทางเนาะจิไม่คนละทิศคนละทางได้ยังไงเราอยู่ในตู้เย็นนานป่านนี้ดีว่ามันไม่เน่าก่อนเนาะ <laughs> ทีนี้ก็จิมาทำการแกะเนื้อปลาทูเพื่อที่จะเอาไปปั่นเป็นเครื่องแกงนั่นแหล้วฉันก็จิใส่พริกแห้งหอมกระเทียมกระชายที่เราต้มไว้นี่นะจ้ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฉันก็ไม่ได้ใส่ลงไปปั่นดาดอกก็ใช้ความหอมที่มันมีอยู่ในน้ำต้มแค่นั้นก็พอจ้ะพอแต่ปั่นพริกแกงเสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการตั้งหม้อแล้วก็เทกะทิลงไปเลยจ้ะแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนี่แหละถ้าใครไม่ชอบน้ำยากะทินะพวกแกก็ข้ามขั้นตอนการใส่กะทิไปได้เลยเด้อจ้ะคั่วทุกอย่างให้มันหอมแล้วทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาตามด้วยรสดีจักหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเหยาะผงนัวลงไปจ้ะทีนี้และเคล็ดลับของแม่ฉันน่ะทำน้ำยากะทิก็ต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปให้มันนัวๆจักหน่อยนึงว่าอย่างงั้นจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เติมน้ำต้มเครื่องลงไปนี่แล้วจ้ะแล้วก็ตามด้วยตีนไก่เปื่อยๆลงไปเลยจ้ะต้มทุกอย่างให้มันหอมให้มันเดือดแล้วทีนี้ก็ค่อยโรยหน้าด้วยกะทิอีกรอบนึงพอจะใส่กะทิไปแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้มันเดือดอีกจักหน่อยนึงเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาต้นหอมที่เราหั่นเตรียมไว้นี่ละจ้ะมาโรยหน้าโอ้ยพวกแกเอ้ยฉันละอยากให้กล้องมันมีกลิ่นแท้ๆเด้น้ำยาฉันนี่หอมไป3บ้าน8บ้านเลยเด้ไม่ได้พูดโม้เกินจริงเด้อล่ะ <laughs> ทำน้ำยาแล้วแล้วทีนี้ก็เอาขนมจีนใส่จานมาโรยด้วยหัวปลีมาเลยจ้ะแล้วก็ค่อยมาตักน้ำยาราดลงไปหลายๆนี่แล้วจ้ะหม้อใหญ่ปานนี้นี่ก็กินได้หมดวันนั่นแหละจ้ะมาเด้อใครอยากกินขนมจีนกับฉันก็มากินได้เด้อจ้ะและเมนูนี้ฉันก็รับรองเลยว่าอร่อยซะจนดึงหูไม่ออกจากหัวนู่นแหล้วพวกแกเอ้ย <laughs>